โอ๊ยทำไมมันโหดอย่างนี้คะเนี่ย โอเคค่ะ ไปเริ่มเล่นกันเลย โอ้บ่นอะไรครับคุณครู ไหนลองเลือกสิ นี่ในกระเป๋าก่อนเลย ว้าว ของขวัญครับคุณครู อะไรอ่ะ <laughs> ขอบใจนะ นี่ครับ ว้าว <laughs> ไปแล้วครับ อะไรของเธอเนี่ยอาจารย์คนนี้นี่ คุณครูครับ รอแป๊บนึงนะครับ ไม่แน่ โอ้ย ผึ้งเปล่าเนี่ย มันใช่เลย เราจะหาเจอกันไหมเนี่ย โดดทิพ มันโหดมากเลย เด็กคนนี้นี่ ไปกันเลย อันนี้เลย ลูกแม็กจัดการ โอ้ย โอ้ย โหดจังเลย โอ้ทำไมมันโหดอย่างนี้ แง่ ต่อไปกันเลย จานบ่นกันเลยเนี่ย นี่เลย ลมฝนตกฝนตกฝนตก
I am ashamed of you. How dare you?
ทำอะไรอ่ะ ไม่นะ ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ อ๋อ ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว เลิกเลยแล้ว ปากกาได้ไหม มีปากกาด้วย ได้ปากกา ไม่ใช่ปากกากรรไกร ทำอะไร เด็กคนนี้นี่ โหดมากเลย ทำกับ teacher อย่างนี้ทำไมเนี่ย แก้วสิ อันนี้กัน7 อันแล้วอ่ะ
How dare you?
หายใจไม่ออกช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมจะกลับบ้านแล้ว เจอกันครับ บ๊ายบาย นี่อันที่8โอ้ยทำไมมันโทษอย่างนี้เนี่ย โหดร้ายมากเลย โอ้ไม่นะ ใจร้ายที่สุดเลย กลับบ้านแล้ว 9แล้ว มี13อัน โอ้ยทำไมมันโหดอย่างนี้ เจอกันได้ไหม เราจะมาดูกันน่าจะได้มั้ง อ้อ ถังขยะ ไม่ได้ เจอกันโอ้เจอกันได้ อย่านี่แน่ ไอเด็กคนนี้ทำกับฉันอย่างนี้ได้ไงไม่นะ ผมจะไปกลับบ้านแล้วผมจะกลับบ้าน การน้ำร้อน อ้อย อ้อยเจ็บจังเลย โอ้นี่แน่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  โอ้ยเกมโหดมากๆเลย อ้อน้ำร้อน กลับบ้านแล้ว เก้าอี้ อีกอันเดียวจะหาเจอไหมเนี่ย อ้อเอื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 ้อ เอื้อ เก้าอี้พังเลย เด็กคนนี้นี่ โอ้ยเหนื่อย กลับบ้านดีฝ่า อันเดียว ปากกาเอาไปแล้ว อ้อย เอาไปแล้ว โอ้ยโหดมาก เยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละ เหนื่อยละ น่ากลัว กรรไกรก็เอาไปแล้ว ถังขยะได้ไหม ไม่กดผิด ของในกระเป๋าเอาไปหรือยังอะ จำได้ว่าเราน่าจะเอาไปแล้วนะ เอาไปแล้วให้เหมือนให้ของขวัญ ร่มก็เอาไปแล้วอีกอันหนึ่งอะไรอะหาไม่เจอ เราจะลองจิ้มมั่วกัน ก็เนี่ยลูก ไฟไหม้ แบตคอม อ้อยกดผิด
How dare you?
ใจกันเราเอาไปแล้วรอบนึง หน้าแปลงลบกระดานน่าจะได้นะเนี่ย ปลั๊กเหรออ๋อปลั๊กโถ อ่ะ โหดมาก เออ เออ เออเออ ใจร้ายที่สุดเลย <sighs> เหนื่อยกลับบ้าน จบแล้ว แค่ฝันโธ่
ชอบกดไลค์ ชอบกดแชร์ อุ้ย ชอบกดแชร์ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ